ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เราได้เดินทางเข้ามาถึง หน้างานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตลาดฉลองกรุง นี่ครับเป็น บรรยากาศ สดๆณขณะนี้ครับรถบ้านจอดเลยครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้รับชมครับ ทีมงานกันหลายๆคันครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนเฮากะมาถึงได้ด้วยปลอดภัยครับพี่น้อง รถด่วนเสียไปใส่สองคันนะรถด่วนนะ รถเราเดินทางมาถึงโดยปลอดภัยครับพี่น้องถึงจะมีอุปสรรคแปลกแปลกแปลกนิดหน่อย เอาก็มียายเวอร์อยู่นะไง ยายเวอร์สเตอร์รูดไง กะตอนนี้กะมาถึง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดคันครับพี่น้อง เดินทางมาถึงแล้วเจ็ดคันครับ รถบัสมาถึงสองครับ แต่อีกสองคันออกมาก่อนแต่ว่าบ่เห็นครับพี่น้องบ่รู้ว่าไปทางใดครับ เป็นรถบัสปาโก้กับ เสียวิรัตครับพี่น้อง บ่ทันเห็น ก็ถือว่าของเขา มาถึง ผู้ใดผู้ใดว่ารับตามากก็ถือก ผู้ใหญ่รัฐอ่ะรับตามากก็ถือก <laughs> รับตาไปทางใดโอ้ยพ่อคือเว้าคักแล้วเว้าไม่กันนะพ่อ
หลับตาไปทางไหนบุเนี่ย
<laughs> โอ้โห เด็กน้อยทางใดมันนั่งย่างเล่นอยู่นี่
เดี๋ยวสิขาดน้ำ
ฮะ
จะขาดน้ำลม
โอ้ย เจ้าก็เบิ่งคนขับแหน่
คนขับแต่เก่งอยู่แล้ว
ถ้าคนขับบ่เจ๋งนั่นจะบ่พาเจ้ามาฮอดพี้ดอก <laughs> โอ้ย <laughs> ใจสิลูบสิขาด เราก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าช่างรถบัสแถวนี้ค่อนข้างจะหายากครับพี่น้อง ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกมาแหน่ก็ได้ครับพี่น้อง จะได้โทรเอิ้นเพิ่นมาดูแลให้ครับ ก่อนที่มันจะสึกหรอไปกว่านี้พี่น้อง มันก็มาค่อยค่อยมาเอาครับ เพราะว่ามื้อวานบอลได้โทรหาช่างแล้ว แต่ว่าบ่มีครับพี่น้อง ได้หาช่างแล้วบ่มีครับ บอลก็เลยต้องแก้ไขให้มันให้รถแล่นมาได้ก่อนครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็จะเป็นช่วงถ้าจังหวะเราถอย จังหวะเราถอยมันก็จะเสียงดังแหน่ครับพี่น้อง กับจังหวะที่เราลงเกียร์ต่ำครับพี่น้อง ก็จะมีปัญหาสองจุดนี้ครับ แต่รถแล่นรถบ่มีปัญหาหยังครับพี่น้อง พากันไปไสนี่ อย่าบอกนะว่ามีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่แถวนี้อีกอะ โอ้ยครับ ขา
อัดไว้
โอ้ เต็มเต็มเลย
ไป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 ใส่
นี่ครับบรรยากาศพื้นที่ครับพี่น้อง เวทีก็น่าจะอยู่แถวๆจุดนี้แหละครับพี่น้อง ไปข้างหลังครับ เดี๋ยวก็ต้องเบิ่งว่ารถบัสเราจะได้ไปจอดไสครับพี่น้อง อืม ครับพื้นที่ถือว่าดีเลยครับ ก็เป็นบ่กว้างครับพี่น้อง แต่ว่ายาว เวทีก็น่าจะเต็มพอดีครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ยังรอทีมงานอีกหลายๆคันครับ ที่กำลังเดินทางมาครับพี่น้อง คาดว่าอีกบ่นานก็น่าจะมาถึงครับพี่น้อง มาฮอดตอนที่นี่ พอจอดรถรอสถานที่รอที่จอดรถก่อนครับพี่น้องแล้วบอลจะ search หาครับอู่รถบัสแถวนี้ครับพี่น้องเพื่อ บางที่เพิ่นจะเดินทางมาดูมา เบิ่งแยงเฮาได้ครับพี่น้อง เป็น ข้างหลังด้านหลังเป็นป่า ต้นกล้วยเป็นป่าครับข้างหลังแต่ว่าด้านในน่าจะเป็นหอพักครับพี่น้อง น่าจะมีบ้านพักบ้านหยังอยู่ครับเพราะว่าเห็นรถเข้าออกอยู่ครับ เป็นร้านค้าร้านขายตลาดบ่ทันเปิดนะครับพี่น้องด้านหน้า กำลัง น่าจะกำลังเริ่มตั้งร้าน ก็รอชมครับพี่น้องสายๆเดี๋ยวทีมงานมาถึงเดี๋ยวจะมีบรรยากาศ จั่งใดเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ